I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนจับไก่กันนะในงานแฟร์แสนเหงานะครับ วิธีก็คือเราต้องใช้มือเปล่านะทุกคนเอาอาวุธออกไปให้หมดนะครับ แล้วเราก็คุยกับคนที่อยู่หน้าฟาร์มนะ จากนั้นเราก็ไปต่อยไก่นะครับ พอเราต่อยไก่ปุ๊บอะมันเกิดวงใช่ไหมเราก็กดใช้มือนะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะ close up ให้ครับเนี่ยเห็นปะต่อยปุ๊บวงเกิด กดใช้มือเลยนี่ปุ้มไก่เข้ากระเป๋าปั๊บได้แต้มครับ แค่นี้เองนะ ลองกดวนดูใหม่ได้นะทุกคน ทีนี้เราก็ต้องเก็บแต้มนะครับให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ซึ่งไก่ธรรมดานะครับจะได้แค่ สิบ คะแนน แต่ว่าไก่ที่มีเลขแบบนี้ครับ เลขบนตัวได้ตั้ง เจ็ดสิบ คะแนนนะ ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือไก่ที่เป็นตัวสีชมพูอะนะ พอเราจัดการเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปรับของฟรีนะครับ ของสมนาคุณนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมตัดมาให้อีกรอบหนึ่งนะ เนี่ยดูนะ สังเกตกันอีกทีนะครับ ต่อยปุ๊บเกิดวง รีบไปเอา <laughs> คือไก่มันจะสตันชั่วขณะนะ เราต้องรีบเก็บนะครับ ถ้าเก็บไม่ทันก็ไก่มันก็จะวิ่งต่อ ยิ่งต่อยบ่อยไก่ยิ่งตายไวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยบอกไงว่าให้ใช้มือเปล่านะ อย่าใช้อาวุธนะครับ ถ้าใช้อาวุธก็คือไก่ตายไวมากเลยนะ ลองดูกันนะทุกคน ไม่ยากนะครับ ใครที่ยังทำ quest ไม่ถึงตรงนี้ก็ดูไว้เป็นประสบการณ์ไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเผื่ออนาคตเราได้จับไก่แบบผมนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
เธอไม่ต้องมารักถ้าฉันไม่ใช่คนรัก เธอไม่ต้องมาทักเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอไม่ต้องมารัก เพราะฉันไม่ใช่คนสำคัญคัญไม่ต้องมาทำเหมือนฉันเป็นของเธอ